ก่อนทุกคนไปชมคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะ
ตรงนี้จะเป็นทางเข้านะคะที่เราเข้ามากันเมื่อคืนเนาะ ก็จะ เป็นทางประมาณนี้ นะคะ ลานจอดรถเนี่ยก็คือจะจอดกัน ตามทางเนาะแบบนี้ ไงชื่ออะไร หืม อืมหมาเป็นมิตรด้วยทุกคน <laughs> น่ารัก ทุกคนจากทางเข้ามานะคะ อธิบายเบื้องต้นเลยด้านซ้ายจะเป็นห้องน้ำ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำชายสองห้องค่ะ ห้องน้ำหญิงสองห้อง ห้องน้ำชายจะประตูสีแดงนะคะ ส่วนห้องน้ำหญิงประตูสีฟ้า ตอนที่มาครั้งแรกเนี่ย เข้าใจว่าห้องน้ำชายก็จะเป็นสีฟ้าเนอะ แต่ว่าก็จะจำสลับกันประมาณนี้ นะคะ ก็จะมีห้องน้ำเป็นห้องอาบน้ำหนึ่งห้อง ห้องส้วมอีกหนึ่งห้องนะคะ สำหรับผู้ชายจะเป็นแบบโถชักโครกค่ะ แบบนี้นะคะ ห้องน้ำชายนะคะ ก็จะเป็นฝักบัวค่ะ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะทุกคน แล้วก็เป็นแบบตักอาบนะคะ อ่า แล้วก็ในส่วนของ ห้องอาบน้ำฝั่งผู้หญิงนะคะ ก็จะเป็น ฝักบัวเหมือนกันค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของ ห้องสุขานะคะ เหมือนกับห้องน้ำชายเลยค่ะ โดยรวมนะทุกคนสะอาดสะอ้านแล้วก็ตกแต่งแบบวินเทจดีอ่ะ อืม นะคะ โอเค ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ จะมีจุดนี้จุดเดียวเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณอ่างล้างหน้าค่ะ แบบ ดี ไอ วาย มากทุกคน แล้วก็ตรงผู้ชายก็จะมีตรงนู้น ด้านขวาที่เข้าไปตรงซุ้มตะเกียงเนี่ย ก็จะเป็นลานหนึ่งนะ ที่เรานอน ฝั่งนู้นก็คือเป็นลานสองนะคะ ก็คือจะมีทางเข้าไปตรงนี้ อืม ขออนุญาตดูลานสองจากฝั่งนี้นะ อ่า ประมาณนี้ เราหันหน้าไปทางพระอาทิตย์ตกนะคะ เพราะงั้นตอนเช้าก็จะร่มรื่นมาก ไม่ร้อน ก็ตื่นมาแต่เช้าเลยทุกคน ยี่สิบสี่ องศา แต่ว่ารู้สึกว่าแบบเย็นเหมือนเปิดแอร์อยู่บ้านเนาะ อืม อากาศดีมาก แล้วก็ ไม่ร้อนนะคะ ไม่ร้อนเลย คือแบบ อากาศเขาดีจริงๆอ่ะ แล้วท้องฟ้าโปร่ง อืม ด้วยพระอาทิตย์อะเขาตกทางด้านข้างหน้าทางเข้าค่ะ มันก็เลยทำให้ตอนเช้าเนี่ยเราไม่ร้อน ตอนบ่ายก็น่าจะเต็มๆอยู่นะ ดูแล้วนะคะ เพราะว่าที่เราหันหน้าไปตรงนี้ก็คือเป็นตะวันตกพอดี อืม เราเดินดูรอบๆดูแล้วนะคะ ที่นี่เขาตกแต่งเป็นสไตล์แบบสไตล์วินเทจอะทุกคน ดีมากเลยอะเออ แบบว่าสายวินเทจ สายชอบถ่ายรูปก็คือมาที่นี่ได้เลยนะ นะคะ เจ้าของที่นี่ก็น่ารักมาก อืม ดูแลตอนเช้าก็มีแบบมาถามว่าแบบนอนสบายไหมอะไรยังไง อ้าว พูดถึงเรื่องนอนสบาย วันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่เราเอาที่นอนตัวเท้าเหยียบนะคะ มาลอง อืม วันนี้เราได้เหยียบในเต็นท์เลย เพราะเราเอาเต็นท์ Madfox ตัวใหญ่มานะคะ ลมก็คือเต็มเร็วเหมือนเดิม แต่คือผัดกันสองคนนะ อืม เพราะมันร้อน เมื่อคืน เมื่อคืนร้อนนะ เออ ตอนที่มาถึงอะเมื่อคืนร้อน แต่ว่าตอนเช้ามาอากาศดีดี พูดถึงตัวที่นอนเนี่ย เราใช้ตัวเท้าเหยียบนะคะ นอนสบายนะ อืม นอนสบายมากๆเลย คือแบบ มัน เวลาคนดิ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่อะไรยังไงนะทุกคน อืม นะคะ อืม นอนสบายทุกคนซื้อมาพันกว่าบาทเองอะคุ้มคือแบบ ถ้าคนยังไม่ได้แบบไต่ระดับถึงไปขนาดแบบพวกเป็นเตียงห้าฟุตเบดเวย์อะไรอย่างเงี้ย ใช้ตัวนี้ก่อนได้เลยนะคะ แนะนำพกพาสะดวกคือมันมันเหลือประมาณเท่านี้เองอะประมาณฟุตหน่อยๆเอง อืม แล้วก็พับง่ายลมออกง่าย คือตอนตอนเช้ามาอย่างเงี้ย ถ้าใครรีบอะไรเงี้ยก็เปิดลมไว้ก่อนเลย แล้วก็นอนแช่สักพักหนึ่ง ลมก็จะออกตาม โอเคเลยค่ะ ตัวนี้พันกว่าบาท ก็อย่าลืมก็ ติดต่อมาทางเพจนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ตรงนี้นะคะ เพจเขาก็คือไม่ใช่เพจสิเอาใหม่ คือเป็น search ว่าหมาหนังกลับอะค่ะ ก็จะเป็นเป็น Facebook ส่วนตัวนี่แหละ ทักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์กับ ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้ เพราะว่าบางทีถ้าเป็น คนอื่นไปทักเฟซเนี่ย มันจะเด้งช้านะ อืม ก็เดี๋ยวจะขึ้น ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้นะคะ Facebook ไว้ให้เลยตรงนี้ แล้วก็ลองติดต่อเข้ามาดูนะคะ คนละแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้องจองก่อนนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนเนาะ ปิดคลิปแล้วก็ไปชมภาพสวยๆนะ ถ่ายรูปไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย
เก็บแล้วใช่ไหม